วันนี้ต้องไปรับเพื่อนไปเที่ยว อุ้ยไม่พออ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าอีซูซุเขามีตีเทิร์นรถเก่านะ เราลองไปดูกันไหม
งั้นลอง ไป มาประเมินรถเก่าค่ะ จะเอา มิวเอ็กซ์ พี่คะพี่คะตอนนี้ มิวเอ็กซ์ ก็มันมีแคมเปญอะไรบ้างนะคะ
สำหรับ มิวเอ็กซ์ ตอนนี้นะครับมีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับพนักงานประจำนะครับหรือว่าข้าราชการ และก็สำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวอีซูซุนะครับเรามีส่วนลดเพิ่มให้อีก สองหมื่น บาทด้วยรวมถึงพิเศษนะครับตอนนี้เลยจองรถตั้งแต่
อืม
สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง เดือนนี้รับบัตรน้ำมัน ห้าพัน บาทเลยสำหรับมิวเอ็กซ์
ห้าพันบาทโอ้โอเคค่ะแคมเปญดีจองเลยค่ะแคมเปญดีจองเลยค่ะ
ทุกรุ่น โอเคครับผม
มาเลยมาเลย ไปได้นะเนี่ยคุณป้า จับกันนี้ได้นะรถเราไม่ใช่สบายมาก
ทุกการเดินทางให้อีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีได้เป็นผู้ดูแลนะคะ